วันนอร์ลั่นไม่ยอมให้มีซื้อขายตำแหน่งบัตรสภา ย้ำปิดช่องโหว่แต่ต้องสมดุลยันไม่เคยการันตีวุฒิการศึกษาสมาชิก บอกไม่ใช่หน้าที่สั่งชี้เรื่องนี้ต้องชัดเจน เมื่อวันที่ สิบหก กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่รัฐสภานายวันมูฮัมหมัดนอมทา ประธานสภาผู้แทนราษฎรกล่าวถึงกรณีที่มีข่าวการซื้อขายตำแหน่งในกรรมาธิการและมีการซื้อขายบัตรจอดรถว่า เรื่องการซื้อขายตำแหน่ง รัฐสภาไม่สนับสนุนและไม่อาจจะกระทำได้ รวมถึงบัตรเข้าออกสภาหากพบว่ามีข้าราชการเข้าไปมีส่วนเกี่ยวข้องก็จะมีการลงโทษถึงขั้นรุนแรงซึ่งเคยมีการไล่ออก ไปอย่างน้อยสองคนแล้วและลดเงินเดือนพิจารณาโทษไป สามถึงสี่ คนดังนั้นในส่วนของสภาพยายามที่จะเข้มงวด แต่เนื่องจากรัฐสภาเป็นเรื่องที่เกี่ยวข้องกับหลายหน่วยงาน เช่นรัฐบาลกรรมาธิการในส่วนของสสบ้าง ซึ่งต้องมีคนที่ขออำนวยความสะดวกในการเข้าออกสภา เพื่อเข้าประชุมและร่วมทำกิจกรรมกับสภา จึงต้องขอความร่วมมือจากทุกฝ่ายอย่างจำกัดจำนวน หากมีความผิดพลาดก็ต้องตรวจสอบไป ยืนยันเราจะไม่ยอมให้เรื่องเช่นนี้เกิดขึ้น เพราะเกิดความเสียหายและคิดว่าในเรื่องการซื้อขายตำแหน่งในส่วนของสภาที่ตนดูแล คงไม่มีแต่ในเรื่องที่เป็นข่าวก็คงต้องตรวจสอบต่อไป โดยเฉพาะเรื่องของกรรมาธิการ ส่วนกรณีที่เกิดขึ้นถือว่ามีช่องโหว่หรือไม่และต้องยกระดับอย่างไรนั้น นายวันมูฮัมหมัดนอกล่าวว่าเราพยายามลดช่องว่างช่องโหว่และกวดขันมากขึ้น จำกัดจำนวนจำกัดบัตรให้มากขึ้น แต่ก็ต้องให้ความสะดวกบ้าง หากเข้มงวดจนไม่เกิดความสะดวกงานก็อาจจะเสียได้ดังนั้นต้องให้เกิดความสมดุลให้ได้ระหว่างความสะดวกกับความถูกต้องตามระเบียบข้อบังคับ ส่วนปัญหาเรื่องของวุฒิการศึกษาที่มีการอ้างว่ารัฐสภาให้การรับรองสถาบันการศึกษาแคลิฟอร์เนียยูนิเวอร์ซิตี้นายวันมูฮัมหมัดนอกล่าวว่าเรื่องวุฒิการศึกษาไม่ใช่หน้าที่ของสภาที่จะไปรับรองใคร เพราะหน้าที่ในการตรวจวุฒิการศึกษาเป็นเรื่องของกระทรวงศึกษาธิการ สำนักงานคณะกรรมการข้าราชการพลเรือนและกระทรวงการอุดมศึกษา วิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรมส่วนเมื่อไปสมัครในส่วนต่างๆก็เป็นเรื่องของหน่วยงานนั้นในการตรวจสอบเช่นคณะกรรมการการเลือกตั้ง แต่ทางสภาไม่มีหน้าที่การรับรอง ซึ่งเราทราบดีและไม่ทำในเรื่องที่ไม่ใช่หน้าที่ ดังนั้นที่มีการแอบอ้างตนได้ให้เลขาธิการสภาผู้แทนราษฎร ชี้แจงแล้วว่าที่แอบอ้างนั้นไม่ตรงกับข้อเท็จจริง และไม่ได้เกิดขึ้นในสมัยนี้แต่ก็ต้องให้ความเป็นธรรมกับอดีตประธานสภาผู้แทนราษฎรด้วย ซึ่งได้สอบถามแล้วทราบว่าไม่ได้รับรองเช่นกัน ฉะนั้นต้องช่วยกัน ตนคิดว่าประเด็นนี้เป็นเรื่องที่จะต้องมีความชัดเจน ว่าได้รับรองจากใคร เพราะความจริงแล้วเรื่องวุฒิต่างๆเรามีหน่วยงานที่เกี่ยวข้องในการตรวจสอบอยู่แล้ว แต่ไม่ใช่หน้าที่ของสภา สำหรับกรณีมีข่าวผู้ที่รับตำแหน่งที่ปรึกษา เลขากรรมาธิการใช้ใบปริญญาปลอมนั้นนายวันมูหะมัดนอระบุตำแหน่งผู้ชำนาญการหรือที่ปรึกษากรรมาธิการ ส่วนใหญ่ไม่ได้จำกัดในเรื่องของคุณวุฒิ แต่เอาเรื่องของประสบการณ์ความรู้ความสามารถที่ประธานคณะกรรมการเสนอตามสัดส่วน ไม่ได้ขอมาแล้วได้ทุกคนเพราะมีจำนวนจำกัดสำหรับคนที่มีค่าตอบแทนเพียง สี่ถึงห้า คนเท่านั้น และหากจะตั้งเพิ่มให้มาช่วยโดยไม่มีเงินเดือนประธานกรรมการก็ลงนามแต่งตั้งเอง